โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนก่อนเลยละกัน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers เนาะอยู่กับผม GG5 เอ่อวันนี้ผมก็จะมาเปิด สิบ ตั๋วนะ เข้าเกมมาก็ เอ่อมันก็จะมีกิจกรรมนี่แจก สิบ ตั๋ว เป็น Ranger ธาตุน้ำเนาะ ในนี้ก็ <coughs> มี บอจระเข้ โมดุยาง แล้วก็ตัวเอ่อบาวตัวตลก ที่น่าสนใจนะ มีสามตัวนี้นะ ก็ใครเปิดได้ก็มันก็ดี ปั่นได้ อ๋อ มีอีก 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 แล้วก็มี Ranger ประจำเดือนเป็น เอ่อ สตีฟ เครื่องปั่นกาแฟ ไม่ใช่เครื่องปั่นอะ เครื่องชง เครื่องชงกาแฟยักษ์ แล้วก็บาว เอ่อ บาว ขอตัด ตัด ตัด ก็พอดีรถใหญ่วิ่งผ่านหน้าบ้านเลยต้องหยุดวิดีโอแป๊บนึง หยุดอัดแป๊บนึง ก็ มีบาว เอ่อ บาวชงกาแฟ เรียกว่าบาวชงกาแฟแล้วกัน <laughs> อ่านชื่อไม่ออก บ้าไปแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมครบรอบ ฉลองครบรอบ หกจุดห้า ปี หกจุดห้า ปีมันเป็นยังไงวะเนี่ย หกปีครึ่งเหรอ <laughs> หนึ่งปีมีหกเดือน ก็มันอาจจะเป็น หกจุดหก หรือเปล่า หกจุดห้า เหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ หนึ่งปีมันมีสิบสองเดือน ครึ่ง ครึ่งหนึ่งของสิบสองก็คือหก มันอาจจะเป็น หกจุดหก นะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะเขานับยังไงก็มีประมาณนี้ อ่า มาเลยดีกว่า เสียเวลาเปิดตั๋วเลย เอ่อ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวฮิตประจำเดือนนะ ผมเปิดเลยอะ ไม่สนใจหรอก ไอ ดี หลักห้าตัวนะ แล้วก็ไป ไอ ดี รองอีกสิบตัว มา โอ้โห ประธาน เค เอส เอ ไป ไปดู ไอ ดี สองเลยละกัน ก็ จบไปที่ ไอ ดี สอง แล้วก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันไปเลยละกันนะ มี ไอ ดี สอง กับ ไอ ดี รอง ไอ ดี รองนี่เป็น ไอ ดี ของเพื่อนผม ผมให้เพื่อนไปเล่น ก็ประมาณนั้นแหละ ก็มาดูที่ อัปเดตมีอะไรบ้าง นี่ นี่ เพิ่มศักยภาพ มีโคนี่ปืนยิงเงิน แล้วก็มีดาวินชี ที่เพิ่มศักยภาพได้ ที่อัปเดตเข้ามา แล้วก็มี stage พิเศษ หกจุดห้า นะ ก็เก็บชิ้นนี้ให้ครบตามจำนวนกิจกรรม เออ นี่กิจกรรม นี่เราก็จะได้ตั๋ว ตั๋วลุงมาเปิด ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวผมค่อยเก็บ ยังมีเวลาเล่นอีกนิดนึง ก็ แล้วก็มี อ๋อ นี่กาชาปกติไม่มีอะไร แล้วก็มีตรงนี้ <coughs> โหมด hard โคตรยาก เล่นได้ เอ่อ ครบตามจำนวน อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเล่นให้ดูสักหนึ่งตาละกัน ผมมันว่า ผมว่ามันโคตรยากเลยอะ ยากมากเลย ไอเทมก็เหมือนจะมีการไอเทมด้วยนะ ดูดิ แม่งยังไม่ล้มเลยอะ โอ้เกิน ดูดิ โอ้ Ranger ผมตายเอาตายเอาเลยอะ เกิน โอ้กระแทกไม่ลงเลยนะ บอสจะ โอ้โห ปืนยิงเงินผมล้มทุกคน ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ โอ้โห ล้มล้มละนาว ล้มละนาว วันนี้ถ้าไม่ใช่ทีมหลักนี่ยืนไม่อยู่แน่เลย เราเหมือนจะเรียกตัวช้าด้วยนะ เหมือนจะมีขัดแร่ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันยากจริงว่ะทุกคน เรียก Ranger ช้าด้วย แต่ว่ามันเหมือนเหมือนจะปล่อยออกมาแบบว่าปล่อยมาเป็นชุดเดียวนะ ปล่อยมาชุดเดียวแล้วก็ไม่มีชุดอื่นออกมา มันไม่ได้ออกมาเรื่อยๆนะ เหมือนจะออกมาแค่ชุดเดียว ถ้าเราไหวก็คือมันก็สู้ไหวนะ ยังไงเราก็ชนะ โหดูดิ Ranger ผมเรียกช้าแถมแร่ก็ขึ้นช้าด้วย แล้วเหมือนมันจะมีการ item ด้วยนะ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีการ item กันพวกแช่ลูกไฟแล้วก็มีการพายุด้วย เอาจริงๆถ้าผมลงทีมหลักไงนะผมก็ผ่านได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านได้ถึง stage ไหนกัน มันยากอะยากมากเลย โอ้โห ดูดิทุกคน นี่เหลือแค่ไอ้เม็ดถั่วเนี่ย โคตรอึด โคตรอึด โอ้โห พัดเลยละกัน แช่ด้วยนี่ ผมว่าต้องใช้ item ว่ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นไหมทุกคนมีกันน้ำแข็งด้วย โอ้โห คือยากจริง ของรางวัลประจำด่านนะมันมีพวกนี่ มีตั๋วนะ มีอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้ เล่นได้วันละหกครั้ง เล่นได้วันละหกครั้ง โอ้ นี่นะ เล่นได้วันละหกครั้ง ผมเล่นไปแล้วสอง เท่ากับเหลือสี่ โอ้ เล่นได้แค่วันละหกด่าน โอเค ก็มีประมาณนี้นะ stage event ก็ เฮ้ย อันนี้ยังไม่ได้วิ่งเลย stage event ก็รางวัลก็ไม่มี Ranger แจกนะ เป็นตั๋วเป็นอะไรอย่างนี้ก็ใครที่ขาดเขี้ยวมังกรก็ไปเก็บเขี้ยวมังกรกันได้นะ ประมาณนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้านี้เดี๋ยวเปิด อาจจะเป็นเกียร์หรืออะไรก็คอยติดตาม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคน กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะจ๊ะ